มาฟังผลลัพธ์ที่คุณ จะต้องหูผึ่งและตาค้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาช่วงเช้าของ เวลาท้องถิ่นของเท็กซัสนะคะ ประมาณ 7:43 น.นะคะ ช่วงเช้า เมืองไทยก็ประมาณ สองทุ่ม 43 น.นะคะ วันนี้แบบหลังจากที่สัมมนาสดเมื่อวานนะคะ สวัสดีค่ะพี่เล็กขอบคุณมากๆค่ะ เป็นยังไงบ้างพี่เล็กสะดวกไหมเดี๋ยวจะให้มาแบ่งปันเนาะเพราะว่าวันนี้มี 2-3 เรื่องเนาะผลลัพธ์จากเมื่อวานได้ผลลัพธ์จากน้องแอมมาแล้ว ส่งภาพมาน้องแอมเป็นคนละคนไปเลย สวัสดีค่ะ คุณพรเทพขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ อยากฟังผลลัพธ์ที่ตาค้างไหมพอดีเมื่อกี้ได้คุยกับลูกศิษย์อีกท่านหนึ่ง แล้วก็ผลลัพธ์ชัดเจนมาก ได้อนุญาตให้มาแบ่งปันแล้ว แล้วก็มีผลลัพธ์จากน้องสาวพี่เล็กด้วยจากการจูนออร่า ซุปตาเงินล้านออนไลน์ออฟไลน์นะคะ ต้องหาชื่อน้องแอมก่อน ใครอยากฟังใครอยากฟังบ้างใครอยากดูบ้างแบบ สุดยอดมากมหัศจรรย์มาก เพราะว่าหลายๆ คนเนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับแชร์สวัสดีค่ะพี่เล็ก ก็ คือมหัศจรรย์มาก ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เพื่อนๆจาก 13 วิชานะ จากแฟนเพจนะคะ ทุกคนทุกท่าน ลูกศิษย์ทุกคนทุกท่าน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ตั้งแต่เกิดมาทุกปัจจุบันขณะจนถึงขณะนี้วินาทีนี้เวลานี้ไม่มีทุกคนไม่มีโค้ชอรนะกัลยาณมิตรที่ดีแบบทุกคนทุกท่าน ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้มีโค้ชอรคนเดียวที่สำเร็จ แต่ทุกคนก็คือความสำเร็จของโค้ชอรขอแบ่งปันความสำเร็จ นี้ให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ เพราะว่ามหัศจรรย์และดื้อมากจริงๆ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เล็ก เดี๋ยว คือมันมหัศจรรย์มาก ดีใจมากๆที่ผลลัพธ์วันนั้นจำได้ไหมคะที่พี่เล็กมาแบ่งปันคนในครอบครัว วันนี้ได้คุยกับ ท่านแล้วนะคะ คุยกับ ครอบครัวนะคะ แล้วก็แบบสดๆร้อนๆและได้ขออนุญาตมาแบ่งปัน ซึ่งแบบ ดีใจมากๆเลยเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งความชัดเจนมากเลย เพราะว่าการพนันนะคะทำให้หลายคนแบบหมดเนื้อหมดตัวและไม่มีสติ ไม่รู้จักนะพ่อแม่พี่น้องคือมีอย่างเดียวที่ทำให้เขา มีชีวิตอยู่ได้ก็คือการ เสพสิ่งนี้นะ คือทุกคนเสพนะ แต่ว่า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาโค้ชออนไม่แน่ใจขอบคุณและยินดีต้อนรับนะคะ เพจ Coach On Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิตสวัสดีค่ะพี่รี ก็วันนี้มาแบ่งปันใช่เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อคืนเนาะที่อเมริกาตอนเมื่อเช้าอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นเมื่อคืนของอเมริกาแล้วกันได้คุยกับพี่รีด้วยพี่รีเปลี่ยนไปเยอะมากแบบพลังงานผ่องใสแบบคือมีพลังอ่ะและพี่รีปกติสวยอยู่แล้วนะคนอายุ60นะใช่ไหมคะ แบบพอจูนปากกระจับปุ๊บแล้วแบบคือพลังงานดีอ่ะพอสัมผัสพี่รีปุ๊บมีความสุขพี่รีบอกอะไรนะคะว่า จากที่พูดไม่ค่อยได้เนาะคือไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะคิดยังไงอะไรแบบนี้ตั้งแต่ แรกๆแล้วสวัสดีจ้าแตงไทยสวัสดีจ้า ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นะ 5-6 เดือนที่แล้วแล้วตอนนี้มาจูนพี่รีแบบ สวยพลังงานดีมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ คือดีใจกับพี่รีด้วยตอนนี้เข้ามารับถึงพลังงานได้แล้วก็มีเรื่องของอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือว่านะเกี่ยวกับเรื่องการติดการพนันแล้วติดการพนัน13 ปีแล้วก็คือชีวิตหมดเลยพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทรัพย์สมบัติทุกอย่างเลย แล้ว ก็ได้ให้โค้ชออนมาจูนให้มาเคลียร์ให้ตอนแรกไม่ได้คุยกันเลยนะนี่คือคนในครอบครัว แล้ว3 อาทิตย์ผ่านไป2 อาทิตย์ผ่านไปส่งข้อความมา ครั้งหนึ่งครั้งที่2ก็ส่งข้อความมาครั้งที่3ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนบอกว่าคือรู้อย่างเดียวว่า ไม่อยากเล่นแล้วแล้วไม่เคยมีไม่มีข้อมูลในการเล่นการพนันคือติดมา13 ปีหมดไปเยอะ แล้วเขาดีขึ้นแล้ววันนี้เพิ่งจะคุยกันแล้ววางหูบอกขออนุญาตแชร์ได้ไหมคะ บอกว่าได้เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแล้วแบบภาวะจิตใจของเขาละเอียดมากมากๆเลยคือจากที่เล่นการพนันแล้วแบบไปอ่านในไตรปิฎกนะคะซึ่ง มันแค่ไม่ถึงเดือนอะประมาณ3 อาทิตย์อะเขาอัปเดตมาเนาะประมาณ2 อาทิตย์แล้วตอนนี้3 อาทิตย์ใช่ไหมคะ4 อาทิตย์แล้วได้คุยกันแล้วก็แบบคือคุยกันแบบตอนแรกไม่กล้าคุยเนาะก็มีแบบ จิตมีความกระวนกระวายเสพติดเนาะก็คืออยากเล่นอยากไม่อยากทำอะไรไม่อยากคุยกับใครอะไรแบบนี้แต่มาวันนี้ได้คุยแล้วก็แบบให้จูนให้บอก นะให้จูนน้ำให้โค้ชออนก็แบบคุยหลายอย่างเรื่องเอกสารอะไรแบบนี้ให้ส่งเข้ามานะอะไรแบบนี้ถ้ามีอะไรให้โค้ชออนเคลียร์และเพิ่มพูนอ่ะซึ่งมหัศจรรย์มากและโค้ชออนมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือวันนั้นที่โค้ชออนได้โพสต์ไปแล้วไม่รู้ใคร ก็ขออนุโมทนาด้วยนะคะคือโอนเงินมาให้โค้ชออน 3,900 ค่าเรียนแต่ไม่แสดงตัวโค้ชออนเลยไม่รู้ใครว่าเป็นใครว่าจะ นะจะสอนใครจะแบ่งปันใครจะดูแลใครยังไงโค้ชออนก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไร ได้ถือโอกาสนี้คือคุยกับครูดาไว้แล้วแล้ววันก่อนนั้นว่าจะดูแลใครก็ได้ที่ถึงเวลาและเหมาะสมของเขาโค้ชออนก็จะใช้เวลาอีก1 เดือนดูแล ครอบครัวพี่เล็กอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็คือดีใจมากเพราะความเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนแปลงมากชัดเจนมากและออร่าแบบสดใสมากๆเลยโค้ชออนก็เลยแบบดีใจที่เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วอยากสนับสนุนเขาให้เติบโตในสิ่งที่เขาปรารถนาอย่างน้อย60วันนะคือมันมหัศจรรย์มากให้ทุกคนอนุโมทนากับเจ้าของเงินนี้แล้วก็อนุโมทนากับ พี่เล็กด้วยแล้วก็อนุโมทนากับโค้ชออนด้วยนะคะเพราะว่าคือมหากุศลสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ไม่สามารถเติบโตได้ก็อยู่ได้เป็นร้อยปีพันปีแต่ถ้าสร้างจิตวิญญาณของผู้คนเนี่ยมหัศจรรย์มากๆเลย 40,000 ได้รับเรียบร้อยแล้วจริงอะแตงไทยดีใจด้วยโค้ชออนจูนให้เมื่อวานใช่ไหมอนุโมทนาสาธุด้วย ได้รับโชค 450,000 สุดยอดมากๆเลยเนาะแบบ ว้าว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 มากๆเลยแล้วก็มีน้องแอมนะ วันนี้พี่เล็กก็ส่งอัปเดตมาด้วยนะว่า พี่เล็กได้กำไรประมาณ10,000 กว่าใช่ไหมคะพี่เล็กสะดวกคุยไหมคะแล้วก็มีน้องแอมนะคะส่งภาพมาให้แบบว้าวว้าวมากๆสวัสดีค่ะครูถาอยากให้ครูถาเนาะเมื่อวานคุยกับครูถาแบบตื่นเต้นเร้าใจมากก็คือว่าครูถาแบบหน้าตาแบบ ไม่เหมือนคนอายุ60เนาะคือเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ปรับมุมมองความคิดในการรับเงินสร้างเงินสร้างงานนะคะว่า คิดยังไงทำยังไงให้มีรายรับเข้ามาเดี๋ยวเราอัปเดต สุดยอดมากๆเลยจ้ะแตงไทย Happy Dance กันไหมเดี๋ยวมาปาร์ตี้ปีใหม่ Happy Dance ไหม วันที่1นะคะ โค้ชออนจะมาอวยพรปีใหม่หากใครที่เข้ามานะคะออกไปก็ รับทรัพย์ก้อนโตใครเข้ามาวันนี้วันที่30ใช่ไหมคะ31วันที่1วันที่2เรามีเรียนกันในห้องนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเช็คตารางวันที่2ก็คือวันเสาร์นะคะประมาณ 20:20 เดี๋ยวเรามาจูนพลังรวมจิตกันเพื่อต้อนรับปีใหม่ก็คือจะจูนคิ้ว รับทรัพย์100 ล้านนะคะสำหรับนักเรียน mentor นะคะ แล้วก็พร้อมหรือยังคะที่จะดูอนุโมทนาด้วยค่ะพี่ดีขอบคุณมากๆค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะครูถาคือมหัศจรรย์มากเลยแบบ เดี๋ยวให้เขาอัดคลิปไว้แล้วถามว่า อัดคลิปให้ได้ไหมเป็นภาพก็ได้เป็นเสียงก็ได้อยู่ที่ความสะดวกสบายใจแต่ว่าทุกคนเห็นแล้วจะต้องมหัศจรรย์คือ13ปีกับการติดการพนันซึ่งแบบ ไม่ลืมหูไม่ลืมตา มาแบบมหัศจรรย์มากไม่ถึง3อาทิตย์แบบ แกะเข้าไปถึงด้านจิตวิญญาณภายในนะแล้วแบบ ว้าวอยากให้ทุกคนรับรู้คือมหัศจรรย์มากมีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบมากมายที่หลายคนยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจว่าเทคนิคของโค้ชอรสามารถช่วยคนได้จริงๆไม่ใช่มโนแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ เดี๋ยวดูอันนี้ของน้องแอมนะคะ ทุกคนเห็นชัดไหมคะอันนี้คือภาพก่อนนะคะโทรศัพท์ตกแตกหลายรอบแล้ว <laughs> นะคะอันนี้คือก่อนนะคะเดี๋ยวจะเลื่อนขึ้นมานะคะ เห็นนะคะทุกคน อันนี้ภาพหลังจากการจูน เห็นชัดนะคะ อันนี้หลังจากการจูนเมื่อวานแบบออร่ามากไม่มีเครื่องสำอางนะคะ แต่ยังไม่ได้คุยกับน้องแอมว่าสภาวะจิตใจเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก่อนจูนนะคะ อันนี้หลังจูนนะคะหน้าโด่ง ว้าวมากๆเลยทุกคนที่แบบลูกศิษย์ทุกคนรับพลังงานได้ไหมคะว่าน้องแอมเปลี่ยนไปเยอะมากเลย ว้าวมากๆเลยแบบ ตื่นมาแบบว้าวมากแล้วก็ให้ครูดาวส่งมาให้ครูดาวเมื่อวานก็เปลี่ยนไปเยอะพลังงานครูดาวแบบปึ้งเลยอ่ะ สุดยอดมากๆสวัสดีค่ะพี่กาญจนาขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณทุกคนทุกท่านแตงไทยบอกว่าเรามั่งคั่งเหลือเฟือเปิดรับเงินคนรอบข้างมาเป็นหลักฐานว่าเราอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งเหลือเฟือเงินมันหาง่ายจริงๆและหาง่ายมากใช่เลยเพราะว่า โค้ชอรมีเทคนิคในการเคลียร์เข้าไปที่ภายในแล้วก็มาเปิดเนาะปรับด้านอารมณ์ความคิดความรู้สึกที่เกาะค้างอยู่ในใจที่อยู่ในภายในนะหลายคนไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไร ให้ฟังที่หน้าเพจก่อนให้ นะคะศึกษาให้เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วค่อย อยากเรียนมาเรียนกับโค้ชอรได้ ถ้า ยังไม่มีทุนโค้ชอรจูนเปิดทางให้คุณมีรายได้เข้ามาเรียนได้อันนี้หลายคนแล้วที่ได้ให้โค้ชอรเปิดตรงนี้ให้เขาสามารถเข้ามาเรียนได้ หลังจาก2วัน3วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่อีกหลายท่านยัง น่าจะ 2-3 ท่านที่ยังไม่เห็นอัปเดตข้อมูลเพราะว่าภาวะของด้านจิตใจไม่เหมือนกันใช่ไหมคะถ้าคนที่เขาพร้อมเขาอยากเรียนจริงๆอ่ะเขาเชื่อสุดจิตสุดใจแบบไม่ได้เชื่องมงายนะแต่ ความรู้สึกจากภายในเขาได้รับทันทีแต่ถ้าแบบคือภายในเชื่อแต่มีความคิดที่เราต้องมาเคลียร์ความคิดความเชื่อเนี่ย ตรงนั้นก็อาจจะช้าหน่อยแต่ทุกคนได้อยู่แล้วโค้ชอรแบบสุดยอดมากๆเลยคือแบบเห็นลูกศิษย์แต่ละคนมีชีวิตที่เติบโตแล้วก็คือ สุดยอดและมหัศจรรย์มากยินดีกับทุกคนด้วยได้จ้าขอบคุณมากๆจ้าแตงไทยขอบคุณมากๆเดี๋ยวโค้ชอรอัดคลิปให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มารับพลังงานวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันจันทร์วันที่30 31นะคะโค้ชอรจะมาไลฟ์สดหากใครต้องการมีเงินมีงานมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็มาฟังไลฟ์สดโค้ชอรไม่คิดตังค์นะไลฟ์นี้จะจูนให้ทุกคนเปิดรับทรัพย์ก้อนใหญ่หากอยากมาเรียนนะก็ มาฟังไลฟ์สดได้จะได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเนาะแล้วก็สิ่งดีๆพลังงานดีๆให้กับหลายคนหลายท่านที่กำลังไม่ถึงเนาะกำลังความคิดไม่ถึงกำลังจิตไม่ถึงก็เข้ามารับพลังงานดีๆกันขอบคุณมากๆจ้าแตงไทยพี่ลียังอยู่หรือเปล่าคะพี่ลีแบบสดใสมากพี่เล็กถ้ายังอยู่คุยได้ส่งเสียงหน่อยนะคะยกมือขึ้นได้หรือส่งข้อความคอมเมนต์ได้นะคะว่าโค้ชออนอยาก ให้พี่เล็กมาแบ่งปัน เรื่องเนาะคือสามีด้วยแล้วก็น้องสาวด้วยเนาะแล้วก็ พี่ชายพี่เล็กอีกคนน่าจะเป็นน้องชายเนาะพี่อะไรนะคะ พี่ศักดา คุยกันหนึ่งเดือนนะคะคือไม่ได้เจอหน้ากันเลยก็ตอนแรกก็คุยผ่านพี่เล็กแล้วก็โทรศัพท์คุยตอนนี้แกดีขึ้นมากแกบอกว่าแกมีความมั่นใจมั่นคงในจิตใจมากขึ้นเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทางด้านการเงินยังไม่เต็มที่แต่ว่าภาวะภายในจากที่ต้องทำงานอยู่คนเดียวแล้วแบบคิดไม่จบไม่สิ้นคิดแต่เรื่องไม่ดีด้วยซ้ำแต่ตอนนี้แกเป็นคนละคนแกทำงานแล้วแบบมุ่งมั่นแล้วแบบสุดยอดมากๆเลยแกก็เข้าใจว่าจะต้องเคลียร์ภายในก่อนตอนนี้แบบคือมหัศจรรย์มากเลยก็อยากมาแบ่งปันแต่ว่าอยากให้พี่เล็กมาแบ่งปันด้วยถ้าพี่เล็กสะดวกเนาะหากใครสะดวกโค้ชออนจะได้จูนให้ พี่ลีบอกเก่งมากรักรักรัก ขอบคุณมากๆจ้าครูถาปักหมุดรอเลยเนาะก็ ครูถาอยู่ค่ะก็แบบคือว้าวมากๆเรื่องราวในแต่ละวันแล้วก็ได้คุยกับพี่เล็กนะคะแล้วพี่เล็กก็แบบ ดีใจมากๆนะพี่เล็กสุวานะคะก็แบบบอกว่าพี่ชายแบบคือ มีความสุขมากอ่ะเพราะตอนอยากส่งเสริมนะอยากช่วยเหลือแบบว่าดึงสภาวะจิตให้ขึ้นมาแบบมีรายได้มีเงินมีงานมีไอเดียมีความคิดอ่ะเพราะว่าเราต้องใช้เงินใช่ไหมคะโควิดก็มาอีกรอบแล้วมนุษย์เราต้องกินต้องใช้อ่ะถ้าไม่มีงานไม่มีเงินตรงนี้ใช่ไหมคะไม่มีเงินอ่ะเราจะกินยังไงเพราะว่าทุกอย่างต้องซื้อหมดเลย เปิดโอกาสเปิดไอเดียเปิดมาจากจิตวิญญาณจากใจภายในที่มีอิสระและมีความสุขยิ้มเบิกบานได้มากขึ้นอ่ะตรงนี้จะเป็น อารมณ์และขุมทรัพย์ของ นะคะการเงินที่จะไหลเข้ามาหาเราไม่จบไม่สิ้น infinity สวัสดีจ้ากุ๊กไก่สวัสดีค่ะแม่ของขวัญเป็นไงบ้างส่งหัวใจมาเลยเนาะรัวๆเลยเนาะก็เมื่อกี้แตงไทยบอกว่าอะไรบ้างมีข่าวดีอะไรก็บอกโค้ชออนด้วยนะคะแม่ของขวัญขายบ้านได้หรือเปล่าหรือว่า เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานสุดยอดมากอัปเดตข้อมูลกันแบบ วันนี้ แล้วก็มีน้องฝนนะคะเกิดเฉียดมากน้องฝนเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งเพิ่งเข้ามานะคะ เธอฝันแล้วเธอซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าเรียงกันไม่ถูก มันถูกหมดทุกตัวเลยแต่ว่าสลับที่กันแค่นั้นเองแบบ6ตัวทั้งหมดเลยแบบ ว้าวมากๆน้องฝนก็บอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากกว่าไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรแต่ว่าเป็นการที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ พาเงินเข้ามาเพราะว่า คือแบบสุดยอดมากๆเลยอะถ้าได้รางวัลที่หนึ่งนะโหคงกระโดดเลยแต่อันนี้ส่วนน้อยที่เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวจะคุยกับพี่เล็กแป๊บหนึ่งนะถ้าในระหว่างที่โค้ชอรโทร ไปอีกฝั่งหนึ่งจะใช้ Data ใช้ข้อมูลเยอะเสียงจะเบาหน่อยแต่ว่าอยู่ด้วยกันแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน แล้วนะคะ เปิดเสียงเพิ่มนะคะทุกคนใช้หูฟังนะคะ มาหรือยังมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เล็ก ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เพิ่งแยก แอมไปเมื่อกี้ค่ะ
อะไรนะคะ
เพิ่งแยกกับน้องแอมไปเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อน้องแอมบอกว่ายังไงบ้างปันปันเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เขาบอกว่า สังเกตได้ชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ชัดเจน
วันนี้สัปดาห์ก็มาค่ะอยู่ข้างบ้าน
อ้าว
ยังไม่ได้คุย
อ้าว ยังไม่ได้คุยอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ติดงานเนาะพี่เล็กก็ติดงาน ค่ะ
อืมค่ะอืม
แล้วก็ เจ้านายเพิ่งส่งข้อความมาให้ตอน บ่ายสามกว่าเกือบจะ4 โมงเย็นของเมืองไทยแล้วค่ะกดออน ก็เลย พอได้ปุ๊บเล็กก็ ละไลน์เด้งขึ้นปุ๊บเล็กก็ไปเปิดดูตอนแรกก็ คือทำใจแล้วช่วงเช้าอ่ะที่คุยกับโค้ชอรใช่ไหมคะว่า มัน เราก็ไม่มั่นใจอ่ะแต่ก็พยายามแบบไม่คิดอะไรมากอะค่ะแล้วปรากฏว่า เบ็ดเสร็จคือจริงๆมันได้กำไรอยู่16,000แล้วเขาหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยแล้วตามเกณฑ์จริงๆต้องแบ่งกันคนละครึ่งก็คือ7,400แต่ปรากฏว่าเจ้านายแบ่งให้เล็กอ่ะ10,000
ว้าวว้าวว้าวดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยเพราะว่า มันคือมันเดือ2 วัน3 วันที่เล็กแบบได้แบบประมาณนี้นะคือหมื่นหมื่นกว่าหมื่นกว่าบางวันก็แบบเป็นแสนเนาะคือแบบ
ใช่
ดีใจด้วยจริงๆค่ะสุดยอดมากๆเลย
ก็ เดือนนี้รวมแล้วน่าจะอยู่หลักแสนอ่ะคนออน
แสนกำไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ว้าวมากเลย
ใช่ค่ะ
คือจริงๆนะ100,000นี้คือแบบเยอะมากพี่เล็กถ้าเป็นเมืองไทยนะพูดถึงเราอยู่ต่างจังหวัดนะ มันดื้อมากเลยอะ
ใช่
แล้วไม่ใช่เฉพาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวใช่ไหมคะทุกเดือนที่อยู่ด้วยกันมา3 เดือนคือเดือนที่สี่
อืม เดือนนี้น่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะคะคนออน
อืมค่ะ
เดือนนี้น่าจะเยอะกว่า
คือแบบ ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว้าวมาก
ใช่ ใช่ค่ะ เลย
และที่ พี่เล็กทำให้บริษัทด้วยนะคือแบบ โอ้มหัศจรรย์มากตอนนี้พี่เล็กกำลังทำอะไรคะ จะเปิดรับ100 ล้านเองใช่ไหมคะ
ก็ ฟาร์มเห็ดค่ะโค้ชอรน่าจะ ต้นปีต้นปีน่าจะเห็น ภาพที่ชัดเจนค่ะ ตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์อะไรแล้วบางส่วนค่ะ แต่ว่าถ้าจะเป็นรูปเป็นร่างจริงๆก็น่าจะเป็น เดือนมกราคมน่าจะชัดเจนที่สุดค่ะ
มกราคมโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดต วันนี้ก็แสดงความดีใจกับพี่เล็กด้วยขอบคุณที่มาแบ่งปันนะคะก็สวัสดีปีใหม่ น้องแอมพูดอะไรบ้างมากกว่านี้เพราะว่าเห็นภาพส่งมาแบบคือมัน ว้าวมากมาก
คือ เขาดีใจเขาดีใจแล้วเขาก็บอกว่าช่วง คนแรกคนที่สองก่อนที่จะถึงเขาอะค่ะช่วงที่โค้ชออนจูนอะ เขาบอกว่าเขาก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบแบบชัดเจนมากเลยแบบ ตามตัวเขาอะค่ะเขาจะ ขนลุกอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ใช่
ว้าวค่ะ
เขาบอกสัมผัสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเล็กก็เลยบอกว่า น้องแอมจะไปต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าน้องแอมจะไปต่อเราต้องลุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือเล็กก็วางโปรเจกต์ให้เขา <laughs> ให้เขาขายของออนไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็บอกว่า คือพี่เล็กอ่ะเป็นทุนให้เขาเพราะว่า เล็กช่วยมาทั้ง4คนแล้วเนาะ
ว้าวใช่ค่ะพี่เล็กแบบอนุโมทนากับพี่เล็กด้วยมหากุศลนะ
คน
คือ ดึงพี่น้องมาหมดเลยเพื่อให้ได้มาอยู่ในนะคลื่นดีๆว้าวมากค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้เขาแบบ ได้รับพลังดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็โอเคคือเห็นน้องแอมแล้วแบบ คือเขาดีใจอะค่ะเขาก็แบบว่า
พลังงานเปลี่ยนไปเลย
แบบโค้ช ใช่ใช่ค่ะเขาบอกว่า โค้ชออนให้คำแนะนำดีมากแบบดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่กับศักดายังเขาเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าค่ะเขาเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าก็ยังไม่ได้คุยกันแต่ว่าเจอตัวแล้วล่ะค่ะเจอตัวแล้ว
เปลี่ยนค่ะ
ยังไม่ได้คุยกัน
เปลี่ยนแปลงไปเยอะจะมีออร่าขึ้นมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ยิ้มแย้มอะเปลี่ยนรู้สึกว่าน้องชายเปลี่ยนไป
มีความสุขมากขึ้นใช่ค่ะแกบอกว่าแกเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่
ภายในค่ะอืม
ค่ะ ก็เลยแบบ
ดีใจด้วย
คือเล็กก็เนี่ยเดี๋ยวพยายามถ้าแบบ ได้เต็มที่ก็อาจจะพยายามดัน ให้ได้หมดทุกคนอะไร
ให้ ให้ได้ โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะออนเปิดทางให้มี ทรัพย์มากขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือครอบครัวให้แบบเต็มที่ค่ะทุกคนจะได้แบบไปด้วยกันสบายด้วยกันเนาะ สบายใจด้วยนะ ภายนอกด้วยภายในด้วยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่เล็ก ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เล็กรักพี่เล็กนะคะ
ขอบพระคุณ มากค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่เล็ก โอเคค่ะสวัสดีค่ะครูเปิ้ลสวัสดีค่ะกุ๊กไก่กุ๊กไก่ว่าบอกว่าเมื่อเช้าตื่นมามีความสุขมากๆค่ะเมื่อวานกุ๊กไก่เราเจออะไรที่แบบโอ้โค้ชออนก็แบบอยู่เฉยๆนะแบบรู้สึกเป็นยังไงแบบพอ วันนี้พลังงานกุ๊กไก่ดีขึ้นโค้ชออนจูนไปเพิ่มเติมเมื่อวานนะเมื่อคืนนะก็ดีขึ้นครูเปิ้ลเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็ แชร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่า ต้องไปฟังช่วงแรกๆเพราะว่าโค้ชออนได้แชร์เกี่ยวกับการ เรื่องพนันเข้ามาติดการพนัน13ปีนะคะพ่อแม่แบบครอบครัวคือไม่ไหวแล้วแล้วก็แบบหมดหนี้นะติดหนี้สินเยอะมากแล้วคุยกับโค้ชออนครั้งเดียวโค้ชออนเคลียร์ให้แค่2อาทิตย์อะความคิดเปลี่ยนจิตวิญญาณเปลี่ยนอาทิตย์ที่3อาทิตย์ที่4ได้เจอกันเมื่อกี้คุยกับพี่บอกมาแบ่งปันได้แบบยินดีเลย ก็คือแบบมหัศจรรย์มากเปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยแบบคือรับรู้ถึงพลังงานได้ก็เลยมาแบ่งปันว่าอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวแต่ด้านจิตวิญญาณอะเปลี่ยนความคิดมีความคิดที่เป็นระเบียบเป็นระบอบมากมากขึ้นนะความคิดที่จัดเรียงตัวที่เห็นช่องทางว่า ตรงนั้นเป็นแบบนั้นแล้วไม่อยากทำไม่อยากเล่นไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นอีกแล้วอยากกลับมาเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยน แล้วโลกใหม่อ่ะคือมันแบบ มันมากกว่าค่าของเงินนะคือถ้าเปรียบเทียบเป็นเงิน100 ล้านอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับภายในตรงนี้ไม่เห็นจากภายในตรงนี้ เราไม่สามารถไปต่อได้จริงๆใช่ไหมคะทุกคนก็ใครที่แบบ วันที่ 31นะคะก็คือวันนี้วันที่30 31วันที่1ที่เมืองไทยโค้ชออนจะมาพรุ่งนี้จะมาอวยพรให้นะคะใครที่มาฟังสดนะคะก็จะให้พรอันประเสริฐนี้ให้มีเงินมีโชคมีลาภนะใครเข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วได้รับผลยังไงเดี๋ยวค่อยมาแบ่งปันกันว่ามีเงินมีงานเข้ามามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าภาชนะนี้มันคือภาชนะใจซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันหากภาชนะใจเราใหญ่เราสามารถดึงดูดได้ง่ายๆแล้วก็ได้เยอะด้วยแต่ที่สำคัญคุณต้องมาปรับภายในก่อนเนาะ สวัสดีค่ะโค้ชวาเวลสวัสดีค่ะน้องฮันนี่ขอบคุณนะคะทุกคน ก็น้องส้มเมื่อวานจำได้ไหมคะถ้าใครที่มาดูย้อนหลังมีภาพก่อนและหลังส่งมาให้เมื่อกี้ให้ดูน้องแอมไปแล้วแบบว้าวมากๆน้องสาวพี่เล็กคือแบบ สะกดตาสะกดใจสะกดจิตเลยแบบแต่ละคนเนาะแบบว้าวมาก แล้วน้องส้มนะคะจะให้ดูแบบก่อนและหลัง อันนี้หลังจากการจูนนะคะหน้าตาแบบจมูกดั้งโด่งมากเดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคนหน้าเรียวมาก อันนี้หลังจากการจูนนะคะ แล้วก็ นี่ก่อนจูนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ภาพอันนี้นะคะก่อนจูน นะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะอันนี้คือปัจจุบัน เห็นนะคะ หน้า ดั้งโด่งเรียวมาก พลังงานเสียงไม่ดีใช่ไหมคะแก้ไม่หายเลยก็คงต้องใช้เทคนิคอื่นเดี๋ยวจะลองใช้ซูมดูหรือใช้อย่างอื่นดูเพื่อดู ความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าจะใช้ได้แบบไหนเพราะว่า พอใช้ Data เยอะส่งข้อมูลไปจะเป็นภาพอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะมาก พลังงานเสียงจะหายไปก็ขอบคุณคุณพรเทพที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณที่อัปเดตนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะก็วันนี้นะคะโค้ชออนก็มาแบ่งปันแค่นี้นะคือไม่มีอะไรมากแต่มันมากเกินที่แบบขึ้นจะว้าวมากคือ คนแบบถ้าเราเล่นอะไรบางอย่างติดยาติดการพนันนะ ติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ13 ปีอะแล้วแค่ไม่ถึง2 อาทิตย์อะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนมุมมองชีวิตอันนี้ก็คือมหาทรัพย์ขุมทรัพย์อริยทรัพย์แล้วนะคะถ้าใครที่แบบต้องการนะคะว่าต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เข้าใจไม่เก็ตก็ ส่งข้อความมาถามโค้ชออนได้หรือศึกษาที่หน้าเพจก่อนเพราะว่า อันนี้ไม่ให้เป็นความเชื่อแต่เป็นความเข้าใจ จาก ความเข้าใจที่ภาวะจิตใจของเราแล้ว ภายนอกเราก็ได้รับเต็มที่ด้วยความคิดใหม่เนาะเงินงานโชคลาภความมั่งคั่ง ทรัพย์สมบัติภายนอกเราสามารถหาได้ เพราะว่าเมื่อใดที่เราตายไปเราเอาไปไม่ได้แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนที่ภาวะจิตใจนะไม่เปลี่ยนข้อมูลระบบ system นะระบบภายในจิตของเราอะเราไปต่อไม่ได้แน่นอนเราจะอยู่วังวนกับความคิดกับความเชื่อหรือว่าสิ่งที่มากระตุ้นที่มาเร้าใจให้เรา ไหลไปกับสิ่งที่ไม่ให้เกิดผลลัพธ์ แต่จริงๆก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะเราก็ติดกันหมดนะติดกาแฟติดอาหารติดผู้หญิงติดผู้ชายติดแฟนติดลูกติดสามีติดงานติดอะไรหมดแต่คุณติดอะไรแล้วที่ให้ผลลัพธ์แค่นั้นเองแค่เข้าใจกระบวนการความคิดเข้าใจเรื่องของชีวิตนะคะเรื่องของ อันไหนที่ให้คุณค่าอันไหนที่แบบไม่สามารถทำให้คุณเติบโตได้คุณเลือกว่าจะสร้างชีวิตแบบไหนโค้ชออนมีเทคนิคนี้เพื่อที่จะเคลียร์ให้คุณได้นะคะตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 3,900 นะคะต่อเดือนและหากใครสนใจนะคะก็ลงทะเบียนทันทีเพราะว่า หากอยากจอง1ปีนะคะก็คือว่า 37,890 บาทราคานี้ ผ่อนจ่ายได้ผ่อนชำระจ่ายได้คือโค้ชออนลดให้อีก 20% แล้วก็ ราคา ปลายปีสามารถจองได้โค้ชออนปรับราคาขึ้นวันที่ 1 มกราคมนี้ ปรับขึ้นเป็น 49,000 ต่อปีนะคะ ใครสนใจจองสิทธิ์นี้ได้ ยังไม่มีก็โค้ชออนเคลียร์ให้ได้ ปรับแล้วก็เปิดทางด้านการเงิน การงาน ความคิดไอเดียให้ได้ แล้วก็ น้องแอนบอกมาไม่ทัน สวัสดีค่ะ ทุกสิ่งคือความเข้าใจใช่ค่ะ เมื่อเข้าใจแล้วไม่ต้องเข้าใจอะไร เพราะว่าทุกอย่างมันสมมุติหมดเลย มันเป็นแค่เรื่องที่เราสร้างมาเพื่อสื่อสารเพื่อความเข้าใจ แต่เมื่อใดที่คุณเข้าใจปุ๊บคุณจะเล่นสมมุติให้มันให้มันสนุก เพราะว่าคุณจะไปทุกข์ทำไมอยู่กับเรื่องที่ทำให้เราเศร้าใจทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าโค้ชออนก็เคยเป็นมาโค้ชออนไม่ได้ perfect ไม่ได้สมบูรณ์ แต่กว่าจะผ่านกระบวนการนั้นมา 20 ปี 15 20 ปี 16 ปี โอ้โห เต็มเต็มเลยแล้ว ตอนนี้โค้ชออนแค่ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนที่สามารถเคลียร์ให้ทุกคนได้ที่เข้าใจอยู่ในสภาวะใกล้เคียงกับโค้ชออนได้ มันดีแค่ไหนสนใจก็ทักมานะคะ เพราะว่า ภายนอก ได้เงินเป็นร้อยล้าน พันล้าน คนไม่มีความสุขเท่ากับเจอภายในของคุณนะคะ ดูเสียงด่วนด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ คุณพรเทพ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ยังไงก็ติดต่อโค้ชออนมาด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่